บุกป่าฝ่าดงมาเด้อครับเด้อ เฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
อาบน้ำ อาบน้ำ
อาบน้ำบ่ครับ โอ้ ของแท้ครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ โอ้ ครับ
เนี่ย วันนี้เอา
แสดงว่า
ผ้าใส่นี่มันสิ
ตู้นี่ขาวเลย ใส่ประจำนะครับเนาะ เปลือกต้นขี้มอด
โดนๆ ใส่เทื่อนึงแหละ
โอ้ โดน
ครับพี่น้องครับ นี่คือต้นขี้มอดนะพี่น้องเนาะ ไอ้รอดของเฮากำลังขูดเอาเปลือกมันครับพี่น้องครับ ขูดเอาเปลือกมันมาเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ตอนแลงนะครับเนาะ มื้อนี้พี่น้อง ผมสิพาพี่น้องไปพ้อกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งก็คือไอ้รอดของเฮาครับพี่น้องครับ ลาวใช้ชีวิตอยู่แบบใดครับ โตคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาป่าเขาครับพี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนแลง ผมแวะเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็เบิ่งการใช้ชีวิตของลาวในแต่ละมื้อครับ ครับ สวัสดีครับ ตุ๊รอดครับ โอ้ ครับ โอ้ มาเล่นนำครับ มาเล่นนำ เฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย ตอนนี้สิซักผ้าแม่นบ่ครับ โอ้ย พี่น้อง นี่คือต้นขี้มอดนะครับเนาะ ตุ๊รอดครับ ครับ พี่น้อง นี่คือลาวสิซักผ้าว่าซั่นครับ พี่น้องครับ โดยใช้เปลือกของต้นขี้มอด
ครับ ก็สิขูดเอาบริเวณเปลือกเนาะพี่น้องเนาะ ขูดเอาเปลือกนอกกับเปลือกในผสมกันครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สิมีฟอง เป็นแฟบหรือว่าผงซักผ้าได้บ่ครับพี่น้องครับ แต่ไอ้รอดเว้าให้ฟังว่าดีหลายว่าซั่นครับพี่น้องครับ บ่มีกลิ่นอับกลิ่นหยังเลยว่าซั่นผ้าครับ เวลาซักเนาะพี่น้อง โอ้ สิดีปานนั้นบ่ครับ ต้องไปเบิ่งไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิแม่นแท้บ่ครับ ผมก็บ่ทันเห็นจักเทื่อดอกพี่น้อง ตั้งแต่เกิดมานี่ก็ได้ ครั้งแรกแหละครับนี่ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
พี่น้องครับ นี่ลาวสิเตรียมซักผ้าว่าซั่นครับ โดยใช้เปลือกของต้นขี้มอด โอ้ พี่น้อง
เป็นฟองแล้ว บ่แม่นมีผงซักผ้าเด้อ มีแต่ต้นขี้มอด
ครับ ครับ
เหมือนเบ้
โอ้ นี่เป็นต้องเชื่อนะครับเนาะพี่น้องครับ
เชื่อบ่ เชื่อบ่
เชื่อครับ โอ้ คักขนาดครับ เปลือกต้นขี้มอด
บ่เห็นนะ ต้องเห็นนะคุณ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
จำไว้ ยังเอ้ย มองดูมันมีแปลกๆ ก็แล้วกัน
รอดครับ นี่คือสิเฮ็ดหยังก็ครับเนี่ย สิต่อเทิบออกมานะครับเนาะ พอได้บังฝนบังหยังนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ลาวก็สิต่อเทิบว่าซั่นพี่น้องครับ โอ้ นี่ก็คือหม่องอยู่หม่องเซาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับชายโสดอย่างอ้ายรอดหรือว่าตู้รอดของเฮานะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้คิดหยังหลายครับ เพิ่นสมถะหลายพี่น้องครับ เนาะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพี่น้อง แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขครับ โตคนเดียวท่ามกลางบรรยากาศ จั่งเห็นนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ตกลงนี่ได้หยังกินแลงครับมื้อน่ะ
บ่กิน
โอ้ คือว่ากินสองเวลานะครับเนาะ โอ้ ครับพี่น้องครับ
เอาบ่ เอาบักถั่วบ่
บ่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เอาว่าบ่เอาไหน เอาไปตำตัว
บ่เอาครับ
พอมันที่เท่านะ พออยู่ด้านพอ
ครับ โอ้ย เรา
เอา มีน้ำใจนะครับ บ่ จัก ครับ 10 หน่วย
ครับ ครับ บ่เอาครับ บ่เอาครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศอีหลีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิทุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ใกล้สิทุ่มแล้วครับ
ว่าสิบ่เอา ลาวก็บ่ยอมครับพี่น้อง ลาวสิเก็บบักถั่วให้ไปตำส้มว่าซั่นครับ ก็ต้องขอบคุณอ้ายรอดลาวเนาะครับเนาะ
ครับ โอ้ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้องครับ
ไข่ปลาเต็มท้องขนาดนั้น
นั่นบ่ โอ้ ไข่ปลาเทป โอ้ แสดงว่าอีกจักหน้อยนี่บ่อึดกินแล้วนะครับเนาะ โอ้ ครับ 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 นี่คือบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับเนาะ เราอยู่กับเสียงกบเสียงเขียดครับพี่น้องครับ โอ้ แสดงว่าแต่ละมื้อนี่อยู่กับเสียงกบเสียงเขียดเนาะครับเด้อเนาะ โอ้ ครับพี่น้องครับ ฟังนำกันนะพี่น้องเด้อ นี่เสียงกบเสียงเขียดทุ่งนาเฮาครับ โอ้ ครับ สะออนนะครับเนาะพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ครับนี่ โอ้ สิเก็บบักถั่วฝากผมเนาะครับเนาะ ครับ นี่นะพี่น้องเด้อ เลยไปนี่ครับ บ่มีหยังแล้วเนาะ ตุลอดเนาะ เป็นป่าเป็นเขาอย่างเดียวครับ บัดนะครับ
เขาขึ้นภูเนาะ
ครับ เป็นป่าเป็นภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ เลยไปนี่ก็ได้ครับ บ่มีหยังแล้วครับ จั่งเห็นนั่นแหละครับ พี่น้องครับ หมู่บ้านสุดท้ายเนาะ ตุลอดเนาะหมู่บ้านสุดท้ายครับ
เออ บ้านแจ้งตาดไซ
บ้านแจ้งตาดไซครับ
บ้านแจ้งตาดไซ
ครับ สงบร่มรื่นร่มเย็นดีเนาะครับเนาะ โอ้
อันนี้เกียร์ตรงกล้วยเลย
ครับ โอ้ นี่จักปีก็ครับเนี่ย ตุลอดครับ 4 ปีนะครับเนาะ โอ้ ลาวเฮ็ดไว้ดีครับพี่น้องครับ
ทั้งบักม่วงบักเมี่ยงมาแล้วนะ
โอ้ ครับ ครับ ครับพี่น้อง นี่คือผักกาดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ คือสิฮู้จักนำกันอยู่นะครับ โอ้ ไว้กินกับแจ่วหรือซุปหน่อไม้นะครับเนาะ นี่เป็นผักจากธรรมชาติครับพี่น้องครับ โอ้ สะออนเสียงเขียดจะนานะพี่น้องเนาะ เสียงเขียด เสียงธรรมชาติครับพี่น้องครับ มีบักถั่วมาฝากครับพี่น้องครับ บ่ได้ฉีดว่านฉีดยาบ่ครับ
บ่ บ่ หดแต่น้ำ
หดแต่น้ำนะครับเนาะ
บ่
โอ้ มีความสุขเลยนะครับเนาะอิจฉาเจ้าแล้วล่ะบัดนี้
สุข เออ
โอ้ พี่น้องครับ บ่อิจฉาบ่ได้นะพี่น้อง เบิ่งเอาครับ
เห็นไหม ไฟก็ ครับ ตัดมัน
ครับ เสียงนก เสียงกา เสียง
เมื่อเช้ามา เขียดจะนา นกปั๊บ มันกินเจ้ามังกรหั่น
ครับ โอ้ มีความสุขขนาดครับ โอ้ ครับ ครับ
โลกนี้มีความสุข บ่โศกบ่เศร้า
ครับ หน้าฝนก็สิเป็นอีกแบบนึง
มัน อันนี้หน้าฝนนะ
ครับ หน้าหนาวก็สิเป็นอีกแบบนึงนะครับเนาะ
เออ หน้าเกี่ยวข้าว ข้าวที่เริ่มเหลือง
ครับ
ข้าวที่สุมมานะ
แล้วมีผลหยังกับการอยู่คนเดียวบ่ครับ หน้าใดก็ได้
อยู่จังซี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยังล่ะ
บ่เป็นหยังนะครับเนาะ มีความสุข
มีแต่พี่น้องมาหา
ครับ
มีพี่น้องมาหาคือส่ำนี้ล่ะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ซักผ้าได้ของแท้แล้วเนาะครับเนาะ
อ๋อ ได้นะ เดี๋ยวมัน มันเป็นของปลอมนะ
ครับ
ทำยิดก็บ่เชื่อแล้ว
ครับ ครับพี่น้องครับ จังใดก็ขอบคุณตุ๊หลอดนะครับเนาะ หรือว่าไอ้หลอดของเฮาที่พามาเบิ่งต้นขี้มอด แล้วก็เอาให้เบิ่งอีหลีว่ามันเป็นฟองครับ
เป็นฟองแล้ว
ครับ
เห็นกับหูกับตา
ครับ เห็นครับ เห็น เชื่อแล้วครับเชื่อแล้ว
เออ เรียบร้อย
ครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ
เออ ส่ำนี้ล่ะ
ครับพี่น้อง นี่คือความมีน้ำใจของไอ้หลอดนะครับเนาะ ชายผู้รักสันโดษ แล้วก็เต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจครับพี่น้องครับ มาหายามใดก็มีแต่มิตรภาพดีๆ นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อ ผมกับไอ้หลอดก็ต้องลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ